สวัสดีครับจ่านาทพระภูธรนะครับ วันนี้นะครับจ่าก็มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ดีมากๆนะครับ ซึ่งจ่าก็พกติดตัวไว้นะครับตอนทำงานเช่นกันนะครับวัตถุมงคลนี้ชื่อว่า ผ้ายันธงมหาพิชัยสงครามนะครับ ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงเรานี่เอง ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับผืนสีแดงนะครับผมและในนี้จะมี ยันนะครับยันซึ่ง ยันบางตัว ยันบางชนิดนะครับ เคยอยู่ในยอดธงมหาพิชัยสงครามตั้งแต่สมัยโบราณนะครับผมลักษณะประมาณนี้นะครับจะ ใช้แว่นขยายให้ดูก่อน แล้วจ่าจะเล่าประวัติให้ฟังนะครับ ว่าความสำคัญเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้มาพร้อมกับใบอาราธนาเดิมๆนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งแจกใน สมัยหลวงพ่อนะครับจะมี คาถานะครับพระปัจเจกพุทธเจ้านะครับคุณสมบัติคุณสมบัติวัตถุมงคล แล้วก็การอาราธนานะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ธงมหาพิชัยสงครามนะครับหลวงพ่อทำแจกครั้งแรกนะครับพร้อมแผ่นแนบนะครับเดิมๆจากวัดนะครับคือแผ่นนี้นะ ซึ่ง ยันเนี้ยเป็นยอดธงออกรบสมัยโบราณเลย คุณเชื่อไหม สมัยโบราณเลยทำไมถึงสมัยโบราณตำราวิชานี้เป็นตำราพระล่วงที่หลวงพ่อเราสืบทอดมานะครับเป็นท่านสุดท้าย หลวงพ่อว่าไปว่าถึงแม้ว่าท่านอื่นจะนำไปใช้นะครับผลมากสุดแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับท่านบอกไป ธง พยันแดงมหาพิชัยสงครามนี้นะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับของธงมากมายนะครับซึ่ง จริงๆถ้าเล่าเนี่ยสิบนาทีนี่ไม่ไม่จบแน่นอนนะครับผู้นำไปใช้นะครับหากนำไปใช้ทางที่ไม่ถูกต้องนะครับเช่นปล้นฆ่าเขาขโมยเขาธงนี้ไม่คุ้มครองนะครับไม่คุ้มครองซ้ำยังให้ผลร้ายด้วย หากถูกยิงก็คือลูกปืนจะแสกเข้าหน้าเลย ธงมหาพิชัยสงครามนะครับไม่ใช่ไสยศาสตร์ครับแต่เป็นพุทธศาสตร์ไม่เสื่อมนะครับจึงไม่เสื่อมแต่ต้องใช้ในทางที่ดีนะ เวลาทำพิธีพุทธาภิเษกนั้นธงแดงมหาพิชัยสงคราม กับพยัญเกาะเพชรนะครับซึ่งเป็นรูปหลวงพ่อปานอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปถัดไปนะ ดีเหมือนกันคุณภาพเหมือนกันนะครับใช้ได้ด้วยกันได้ทุกประการนะครับผม เรื่องป้องกันหรือบรรเทาอุบัติเหตุไฟไหม้บ้านพายุใหญ่หรือวาตภัยมีผู้เล่าให้ฟังเสมอว่ามีผลดีอย่างน่าอัศจรรย์นะครับอย่างอื่นก็อธิษฐานขอได้ตามกำลังศรัทธาและความมั่นคงของจิตใจนะครับผม เป็นเรื่องเล่านะครับเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องเล่านี้ผมจะเล่าเรื่องของผมก่อน ธงนี้นะครับ ตอนนี้หมดจากวัดไปแล้วหมดจากวัดไปแล้วอันนี้เป็นธงผืนเล็กนะครับธงธงผืนใหญ่ผมไม่มีนะครับผืนเล็กผมมีอยู่ประมาณตอนนี้ที่ผมมีนะน่าจะสัก ห้าผืน ก็ราคาบูชาก็อยู่ที่หลักพันนะครับหลักพันต้นๆแล้วแต่นะพันห้าสองพันนะครับประมาณนี้เพราะว่า ก็หายากแล้ว ควรหนึ่งบ้านควรมีหนึ่งผืนนะครับเช่นกันครับ ตอนจ่า บรรจุใหม่ๆนะครับ นอกจาก พระวัตถุมงคลที่จ่าเคยเล่าให้ฟังไปแล้วในคลิปก่อนๆจ่าก็ต้องมี ธงมหาพิชัยสงครามติดตัวเช่นกันครับเพราะว่าจ่าอ่านประวัติมาแล้วจ่ารู้ถึงพุทธคุณนะครับก็อาศัยบารมีนะครับขอพรพระตลอดนะครับเวลาออกตรวจนะครับ ลักษณะ คร่าวๆนะครับ จริงๆมีของปลอมนะครับเหมือนมาก เดี๋ยวจ่าจะทิ้งทริคไว้ท้ายๆให้ดูนะครับว่าเบื้องต้นควรจะดูตรงจุดไหนนะครับสำหรับจ่านะอันนี้ต้องบอกว่าทริคของจ่านะ อาจจะใช้ดูไม่ได้ทุกอย่างนะครับต้องดูรายละเอียดอย่างอื่นประกอบแต่ว่าเบื้องต้นสามารถดูได้นะ ทีนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมธงเนี่ยถึงให้ความสำคัญสมัยนั้นน่ะผู้ก่อ ความไม่สงบอ่ะ เยอะมากนะยึดเทือกเขา ภูพานเนาะเป็นฐานใหญ่อันนี้เป็นเรื่องเล่านะจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ถ้าใช้ทหารตีต้องใช้จำนวนเยอะมากยุคสมัยนั้นก็คือ พลตรียุทธศิลป์เกษรสุขนะครับยศในสมัยนั้น เป็น ปัจจุบันเป็นพลโทนะครับตอนนั้นท่านเป็นรองแม่ทัพเนาะท่านก็เล่าให้ฟังแล้วก็ไปขอพร หลวงพ่อนะครับ ว่าจะ ช่วยมีวิธีไหนช่วยให้กำลังใจได้บ้างหลวงพ่อท่านเป็นพระนะท่านก็ จะไปรบก็ไม่สมควรนะครับก็เลย เดินทางไปพร้อมคณะนะครับทำพิธีบวงสรวงให้นะครับที่ฐานทัพทหาร แล้วก็ได้มาเป็นวัตถุมงคลชนิดนี้ ธงมหาพิชัยสงครามนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านนายพล ก็สั่งทหารแค่หนึ่งกองร้อยนะครับ เข้าโจมตีที่มั่นของผู้ก่อการไม่สงบนะครับเป็นการยังเชิงโดยมีตัวท่านเป็นผู้สั่งการอยู่บนเครื่องบินนะครับผลปรากฏว่าดีเกินความคาดหมายมีรายงานจากวิทยุว่ามีทหารเสียชีวิตหนึ่งรายท่านก็เกิดความสงสัยว่าเอ๊ะตายได้อย่างไรเพราะท่านมั่นใจว่าทหารของท่านต้องไม่มีใครตายถ้าพกธงนี้ อย่างมากแค่บาดเจ็บ ท่านก็เลยสั่งจากเครื่องบินให้ค้นตัวทหารพบว่า มีอะไรติดตัวไหมโดยเฉพาะผ้ายันแดงธงมหาพิชัยสงครามทหารก็รายงานว่าไม่พบ ท่านก็รู้สึกว่าผิดหวังมากทำไมเขาถึงไม่พก เมื่อถอนทัพกับฐานก็สอบข้อเท็จจริงซึ่งทราบว่าทหารนายนี้มาจากหน่วยอื่น วันที่สองท่านก็เพิ่มหน่วยจู่โจมไปสองร้อยผลปรากฏว่ามีคนตายสองคนก็มีสาเหตุว่าไม่พกผ้ายันแดงนี้ติดตัวเช่นกัน คุณคิดดู ยุคนั้นสงครามไม่ธรรมดามาก ต่อมาความลับไม่มีในโลกนะครับทั่วทั้งกองทัพก็รู้ข่าวอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของผ้ายันต์ธงมหาพิชัยสงครามกันหมดผลก็คือทหารทุกคนที่ไม่มีผ้ายันสีแดงจะไม่ยอมออกโจมตีในวันถัดไป นะเดือดร้อนท่านรองแม่ทัพเพื่อขวัญกำลังใจของลูกน้องจึงต้องบินไปหาหลวงพ่อในคืนนั้นเพื่อขอยันแดงแจกลูกน้องให้ครบทุกคน วันที่สามเข้าตีอีกผลปรากฏว่า ได้ยึดฐานใหญ่ และฐานย่อยของเขาภูพานได้ซึ่งประวัติต้องไปลองดูนะเขาภูพานในสมัยนั้น เพราะว่าวันที่เข้ายึดได้เนี่ยทหารทุกคนน่ะถือปืนวิ่งเข้ายึดฐานโดยไม่มีใครยอมหมอบหรือวิ่งเข้าที่กำบังเลยเหมือนสองวันแรกก็ไม่มีใครเสียชีวิตเลยเพราะพกพยันมหาพิชัยสงครามนะ พอไปสอบถามทหารหน่วยนั้นแล้วสรุปสั้นๆเลยนะว่าผู้ก่อการผู้ก่อการร้ายเนาะยิงปืนเข้าใส่ส่วนใหญ่จะไม่โดนแค่เฉี่ยวหรือเฉียดนะครับลูกปืนวิ่งมาเต็มหมดแต่ไม่โดนอ่ะเหมือนที่ ผมพูดไปคลิปที่แล้วอ่ะว่ามีคนพกเหรียญกู้ผู้ชนะกับพยันมหาสงครามในภาคใต้อ่ะ ไม่โดนอ่ะไปโดนต้นกล้วยอ่ะนี่เลยเขาก็พกเหมือนกัน จริงๆความศักดิ์สิทธิ์ของเนี่ยพยันมหาพิชัยสงครามนี่มีเยอะมากครับ ผมบอกแล้วว่าเล่ายังไงก็ไม่จบแค่ประสบการณ์ประวัติที่มีบันทึกไว้ในหนังสือนะอันนี้เขาไปบันทึกไว้เลยนะมันก็เป็นข้อบ่งชี้อยู่แล้วว่าเป็นวัตถุที่สำคัญอีก หนึ่ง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 อย่างของวัดท่าซุงนะที่ ทุกท่านควรมีติดตัวนะสำหรับการ ดูว่า ดีหรือไม่ดีอย่างไรนะผ้ายันผืนนี้ว่า เอาเบื้องต้นจะบอกว่าแท้หรือไม่แท้ก็ได้นะแต่เป็นวิธีที่จ่าใช้ดูเบื้องต้นนะสำหรับท่านอื่นอาจจะ ต้องพิจารณาอย่างอื่นเพิ่มแต่เบื้องต้นจ่าจะดูตรงนี้ ลายกระหนกเนี่ย จะต้องมี ด้านในจะต้องกลวง ถ้าผืนไหนทึบหมดฝั่งพื้นผืนไหนทึบหมดนะ ถ้าเราไม่มั่นใจนะเราดูอื่นประกอบ แต่เท่าที่จ่าประสบพบเจอมานะส่วนใหญ่แล้วอะ ตรงนี้จะมีจะกลวงด้านในเห็นไหมจะมีขาวๆอันเนี้ยชุดนี้ทั้งชุดเลย อันนี้ใช้ได้ไม่ทุกผืนนะแต่ว่า เบื้องต้นใช้ได้ เพราะว่าถ้าดำแปลกๆอ่ะดำแบบแปลกๆเหมือนเหมือนถอดพิมพ์มาถอดพิมพ์ปั๊มมาไงตรงนี้จะไม่ติดแบบนี้เห็นไหม ตรงกลางจะมีรอยขาวๆให้เห็นอยู่เขาเรียกว่าเว้าตรงข้างในนะภาษาพระมันก็ไม่แน่ใจว่าคนอื่นเขาจะพูดยังไง แต่ของจ่าคือ จะบอกได้ว่าเนี่ยเห็นไหมเป็นช่องข้างในเออเป็นช่องดีกว่าเป็นช่องช่อง เห็นไหมจะไม่ดำหมด เท่าที่จ่าเจอมานะ ดำดำก็มีแต่ว่าดูอย่างอื่นประกอบอันนั้นมันมันลึกเกินเราเอาแค่เบื้องต้น ควรจะมีช่องควรจะมีช่อง ทุกผืนของจ่าเนี่ยอันนี้เข้มมากเห็นไหมผืนเข้มมาก แต่ก็มีช่องเห็นไหม เฉพาะฝั่งนี้นะดูแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ใช้ได้เบื้องต้นนะ ถ้า ดูมีช่องปุ๊บแต่อย่างอื่นไม่ชัด แปลกๆผ้านี่ไม่ใช่ผ้าดิบแบบนี้นี่นะ จะเป็นลักษณะแบบดิบๆเห็นไหมโปร่งแสง เป็นผ้าเก่าแล้วอะนานมากอะ ให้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 วางก่อนนะถ้าเกิดไม่แน่ใจ อันนี้ใบเดิมนะจะต้องเป็นลักษณะแบบนี้ ของปลอมไม่มีนะยังไม่เคยเห็น สำหรับธงมหาสงครามนี้นะครับก็ เช่นเดิมนะครับ ถ้าใครมีดีๆมีอยู่แล้วจ่าก็ ขอดีใจด้วยพกติดตัวไว้แต่ถ้าท่านใดยังไม่มี มีโอกาสก็ลองเช่าหาบูชาดูนะครับแต่ถ้าใครจะแบ่งจากจ่าเนี่ย ก็ได้นะครับลองทักมาถามกันดูแต่จ่ามีแค่แค่นี้นะห้าผืนนะ ไม่ได้ไม่ได้มีเยอะเพราะว่า ก็หายากแล้วเพราะหมดจากวัดไปไปหลายปีแล้วไม่แน่ใจว่าสี่หรือห้าปีหรือเปล่าเพราะมีทั้งผืนใหญ่ผืนเล็กผืนใหญ่จะแพงกว่านี้นิดนึง นี่ผืนเล็กก็ระดับหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามเช่นกันนะครับเช่นเดิม เดี๋ยวคลิปต่อไปจ่ามาจะมาเล่า พุทธคุณปาฏิหาริย์ของวัตถุมงคลชิ้นต่อไปเหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตองอู่วัดท่าซุงนะ ถ้า ย้ำถ้าใครหาได้ก็ดีนะครับแล้วก็ช่องทางติดตามนะครับเดี๋ยวจ่าจะ ทิ้งไว้นะครับทิ้งช่องไว้ใน ในในโพสต์ของ YouTube รวมถึง ด้านหน้า ในข้อความนี้นะจะจ่าทิ้งไว้ให้นะเป็น ไลน์ แอดนะครับถ้าเกิดพิมพ์พิมพ์ไม่เข้าใจ กดลิงก์ได้เลยกดลิงก์และแอดเพื่อนจ่าแล้วทักมาเลยนะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอให้เฮงๆรวยๆเช่นเดิมครับสวัสดีครับ